ผมก็เลยสิมาติดตามนะครับการปลูกหญ้าสามสายพันธุ์ สุดยอดอีหลีครับมึงพี่น้องครับอันนี้ออกหาเลยครับผมหาเลยครับแต่ถามว่าแตกกอดีบ่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาครับนรกจักรพรรดิ เขียวสดเลยนะครับแตกกองามครับแตกกอดีครับนี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับที่ตามรับชมคลิปนี้ครับหลังจากคลิปแรกที่ผมได้มาถ่ายเกี่ยวกับการปลูกหญ้านะครับสามสายพันธุ์สถานที่ตรงนี้ก็คือแปลงพืชอาหารสัตว์สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับพื้นที่ในเมืองนะครับผม อยู่ไกลกับแม่นหอพักเพื่อนครับผมหอในครับผมก็เลยสิมาติดตามนะครับการปลูกหญ้าสามสายพันธุ์ตัวแรกครับนั่นก็คือหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับอันที่สองก็คือสายพันธุ์หญ้านรกจักรพรรดิท้ายสุดนั่นก็คือเป็นเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับผมมีอยู่สามสายพันธุ์ตัวแรกครับอยากให้พี่น้องมาเบิ่งครับอือหือครับ อ่อนซ่อนหลายๆครับโบแมนอ่อนซ่อนอย่างเดียวครับ <laughs> วัชพืชเริ่มขึ้นแล้วครับ <laughs> อายุผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับผมผม กับนักศึกษาแล้วครับแล้วก็หยกฟาร์มครับมาปลูกไว้ตอนนี้วันที่เจ็ดมิถุนาสองห้าหกสี่นะครับมื้อนี้ที่ผมถ่ายคลิปก็คือวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับสองห้าหกสี่ตีกลมๆก็คือผ่านมาหนึ่งเดือนนะครับอยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเกิดหยังขึ้นครับนี่ครับ อันนี้คือ นะครับผมท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟครับเบื้องพ้นแตกกอครับ สุดยอดอีหลีครับมึงพี่น้องครับอ่าอยู่นี่สิปลูกลงไปสองนอเนาะสองท่อนครับแบบนี้ครับนี่ครับ อันนี้ออกหาเลยครับผมหาเลยครับแตกสวยงาม นะครับความสูงเฉลี่ยกับสิประมาณห้าสิบเส้นหกสิบเส้นนะครับไทยเลยครับ อันนี้คือ เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟครับจากสิบคะแนนผมให้สิบคะแนนเต็มเลยนะครับขนาดว่าทั้งสาขานี่บ่ได้ดูแลเลยได้ครับเนี่ยฮะ ขึ้นหญ้าเขียวเหลือสุดท้ายก็คือต้องกำจัดวัชพืชนะครับผมกำจัดวัชพืชออกจากร่องตรงนี้นะครับแล้วก็สิให้คนงานเพิ่นปล่อยน้ำเข้ามานะครับเร็วๆนี้นะครับเพื่อผู้ใดตัดสินใจที่อยากจะปลูกหญ้าครับกับหญ้าพันธุ์นี้ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งตัวเลือกหนึ่งครับเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟครับ อันที่สองครับ นี่ครับหนึ่งงานอีกหนึ่งงานต่อมาที่ปลูกไว้ก็คือนรกจักรพรรดินะครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งครับนี่ครับนรกจักรพรรดิขึ้นบ่ครับขึ้นคือกันครับผมแต่ก็งามครับเขียวสวยเลยครับนรกจักรพรรดิ นี่ครับ นี่ครับผม ค่อนข้างจะห่างนิดนึงนะครับผมนี่ฮะถามว่าใบมันสิบ่งามเหรอครับผมความรู้สึกผมนะแต่ถามว่าแตกกอดีบ่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาครับนรกจักรพรรดิ เขียวสดเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็หนึ่งงานนะครับในการปลูก นะครับแตกดีครับแตกดีนรกจักรพรรดิก็แตกดีสิบคะแนนนะครับในสภาพพื้นที่แบบนี้นะครับผมสิให้ประมาณสัก แปดจุดห้า นะครับให้คะแนน แปดจุดห้า เพราะว่าเพิ่นดูแลเจ้าของเองได้ครับพี่น้อง ผมบ่ได้ มา จัดการมาซอยมาให้น้ำมาอย่างเลยนะครับน้ำก็มีแต่มาจาก เทวดาเพิ่นให้ลงมานะ สองงานสุดท้ายนะครับก็คือเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับผมนี่ครับผมมองนี้มันสิเป็นเนินนะครับมองนี้สิเป็นเนินขึ้นอ่ามากะสิค่อนข้างจะอ่าแรงนิดนึงนะครับทางอาจารย์เพิ่งเลยใส่อ่าตรงนี้ครับเนเปียปากช่องหนึ่งแต่กองามครับแต่กอดีครับนี่ครับ นี่ครับออกเป็นกอเป็นกอออกเลยครับนี่ครับอันนี้คือปากช่องหนึ่งนะครับผม พื้นที่อยู่สองงานนะครับตรงนี้จากสิบคะแนนผมให้เก้าคะแนนเลยครับผมการแตกกอดีสำหรับพื้นที่ที่ดินแบบนี้ได้ครับผมดินที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็บ่ได้รับการ ดูแลแบบอย่างดีหรือว่าดูแลแบบประณีตนะครับ มันก็ยังแตกออกมาได้นะครับ ครับเป็นการติดตามนะครับผลการปลูกนะครับครบรอบหนึ่งเดือนนะครับที่ของผมหนึ่งเดือนป๊าดก้อนนี้ไหมเอาขอดึงวัชพืชออกให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับอันนี้คือ ตาแรกครับนี่ครับเบิ้งครับ อือหือ สุดยอดเลย นี่ครับบ่แม่นว่าแต่ตกกอเดียวได้ครับนี่ครับ เบิ้งกอนี่ครับ เบิ้งครับขึ้น นี่ครับเขียวนะครับเขียวก็มูนะครับผมท้ายนี่ก็ต้องขอขอบคุณหยกฟาร์มหยกฟาร์มกาฬสินธุ์ นะครับบ้านมอดินแดงตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่เพิ่นอนุเคราะห์ท่อนพันธุ์มาให้ทางสาขานะครับจำนวน เจ็ดพัน ท่อนนะครับแล้วก็เพิ่นก็ยังตามมาสอนนักศึกษามาซอยปลูกอยู่ในนี่เลยครับนี่คือผลผลิตผลงานเพิ่นผู้ใดอยากได้ท่อนพันธุ์นะครับสายพันธุ์ของหญ้านะครับติดต่อหยกฟาร์มได้เดี๋ยวผมเสียให้เบอร์ไว้นะฮะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมอายุหนึ่งเดือนของการปลูกหญ้านะครับเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ นะครับนรกจักรพรรดิแล้วก็ปากช่องหนึ่งครับผมขอบคุณตามรับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ